สวัสดีครับ วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสิบสี่ แนวโน้มราคาทองคำ ปัจจัยราคาทองคำ แนวโน้มขึ้นต่อมาอัปเดตรับชมกันครับ สวัสดีครับ พบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ แนวโน้มทองคำ วิเคราะห์ทองคำ และปัจจัยราคาทองคำครับ ซึ่งทองคำแตะระดับสูงสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์ หลังเฟดไม่ส่งสัญญาณลด คิว อี ราคาทองคำพุ่งสู่ระดับสูงสุดในรอบกว่าหนึ่งสัปดาห์ หลังจากที่เฟดล้มเหลว หากรอบเวลา เทเปอริง และกล่าวว่าหนทางยาวไกลในการพิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งราคาทองคำตลาดโลกเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญต่อออนซ์ และแตะสูงสุดที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เหรียญต่อออนซ์ ราคาทองคำเมื่อวานนี้มีการอัปเดต สี่ ครั้ง รวมทั้งวัน ราคาในประเทศไทยบวกเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม รวมแล้วราคาทองเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ ราคาทองคำรอบเช้าก่อนเปิดตลาด ทองคำแท่ง รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท และขายออกที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท และขายออกที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทครับท่านผู้ชม เฟดยอมรับว่าแม้เศรษฐกิจความคืบหน้าไปยังเป้าหมายที่จะทำให้เฟดเริ่มปรับลดวงเงินในการซื้อพันธบัตรตามมาตรการ คิว อี โดยการจ้างงานมีความแข็งแกร่งขึ้น แต่เฟดก็ยังคงต้องการเวลามากขึ้นในการประเมินความคืบหน้าดังกล่าวในการประชุมครั้งต่อไป พร้อมทั้งเตือนว่าแนวโน้มเศรษฐกิจยังคงเผชิญความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเฟดจะใช้เครื่องมือทุกอย่างในการสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ เพื่อให้มีการจ้างงานเต็มศักยภาพ และรักษาเสถียรภาพของราคาและเศรษฐกิจไว้นะครับ ถ้อยแถลงนโยบายของเฟดส่งผลกระทบต่อดัชนีเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ซึ่งแตะระดับต่ำสุดในรอบของสัปดาห์ นักวิเคราะห์จาก เอฟ เอ็กซ์ Street มองว่า รายวันของทองคำดูจะสามารถทดสอบ ดี เอ็ม เอ ราย สองร้อย วันได้ ท่ามกลางปัจจัยต่างๆ ที่จะดูสนับสนุนให้ราคาทองคำเป็นขาขึ้น มีโอกาสที่แตะบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ ซึ่งช่วงดึก Gold Spot พุ่งแตะระดับที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เหรียญ ซึ่งสูงสุดในรอบวันนี้และสัปดาห์นี้ ช่วงเปิดตลาดต้องมาจับตาและลุ้นว่า Gold Spot นั้นจะพุ่งต่อไปหรือไม่ หากผ่านไปได้ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ มีโอกาสทองจะขึ้นต่อไปที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญครับท่านผู้ชม สรุปแล้วนักวิเคราะห์มองว่าในรอบนี้ในส่วนของราคาทองอาจแตะที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อออนซ์ได้ครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ ท่านผู้ชมมาช่วยวิเคราะห์และลุ้นกันนะครับว่าจะพุ่งถึงขนาดนั้นหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เรามารออัปเดตช่วงเปิดตลาดอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ